ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์ หนึ่ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
สมาธิสั้น เพราะติดโซเชียล
เลื่อนเลื่อนเลื่อนปลืดเลื่อนปลืด เฮ้ยดูซีรีส์นี้ดีกว่า โอ้ยนางเอกน่ารักอ่ะแต่นางเอกซีรีส์นี้คนเดียวกับเรื่องก่อนหน้านี้นี่นา เอ๊ะเรื่องอะไรนะเออนึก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 เฮ้ยทำไมนึกไม่ออกล่ะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเปิดดูไปเองเฮ้ยทำไมช่วงนี้ลืมอะไรง่ายจังคิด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  หรือที่เขาบอกว่าติดโซเชียลมาก ความจำจะสั้น โอ้ยไม่มั้ง
โชคโชคมากินข้าวได้แล้ว
อย่าเพิ่งมากวนโชคได้ปะ โชคกำลังท่องแดนโลกโซเชียลกำลังหาความรู้
พักนี้ทั้งอารมณ์แปรปรวนจำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะเจ้าโชค
กำลังเป็นกระแสไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวตกเทรน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูจุนจ้า
หนูจุนมาดื่มนมได้แล้วค่ะ
จะเซาซีอะไรกับหนูจุนนักหนาคะคุณแม่
เฮ้ย ตั้งแต่เป็นอินฟลูเนี่ยหน้าติดจอตลอด อารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายลืมโน่นลืมนี่ เฮ้ย
นักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟคนแรก อ๋อยายครับยาย นักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟคนแรกคือใครครับ จำไม่เปิดในหนังสือไม่เจอ ขอจำไม่เปิดในมือถือค้นหาได้หรือเปล่าครับ
โอ้ได้สิจ๊ะจำไม่ อืม อ๋อ อืมอืม
อ๋อ เจอแล้วครับ โทมัสเอดิสันนี่เองอะ
โอ้
จำไมคืนโทรศัพท์ให้ยายครับ
หืมอ้าวใช้เสร็จแล้วเหรอจำไม เอาไว้ใช้ต่อสิ
เออ
ค้นหาอะไรจะได้สะดวกอะ
จำไมหาในหนังสือก่อนก็ได้ครับ
แต่มันช้านะจำไม
ก็ยายเคยสอนว่าให้จำไมหัดอดทนหัดมีสมาธิอะไรที่ได้มาง่ายๆก็จะลืมง่ายอีกอย่างหนึ่งจำไมก็ไม่ได้รีบอะไรนี่ครับยาย
อืมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจำไมจะได้ไม่ติดโลกโซเชียลที่มันสะดวกรวดเร็วจนเกินไป อ๋อแต่ถ้าอันไหนมันรีบเร่งและหาข้อมูลยากหรืออยากค้นหาความรู้ใหม่ๆเราก็มาเอามือถือยายไปค้นหาได้นะจำไม
แน่นอนครับยายขอบคุณนะครับ
จ้า
ไถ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  น่าเบื่อชะมัดบนบนแล้วก็บน
จริงเซาซีกวนใจ มาอยู่บ้านยายแจ๋วดีกว่าไม่บ่นเท่าคุณแม่เมตตาของหนูจุน
โอ้ บ่นอะไรแต่เช้าเลยโชคหนูจุน
ก็น่าเบื่อไหมล่ะ โชคอ่ะกำลังท่องแดนโซเชียลดูโน่นดูนี่ดูการ์ตูนดูซีรีส์ คลิปโน่นนี่มารบกวนให้โชคไปกินข้าวกินข้าวอยู่นั่นแหละโอ้ยหงุดหงิดชะมัด
อุ้ยโชคอารมณ์เดียวกันล้วนๆเลยเนี่ย หนูจุนกำลังไลฟ์สด ดูคลิปต๊อกต๊อกถ่ายช่องโน้นช่องนี้ก็เดินตามให้ดื่มนม มันแบบว่า หงุดหงิดรำคาญใจมากๆเลยอะขอบอก
อ้าวทำไมต้องหงุดหงิดขนาดนั้นคะแม่กับปู่เป็นห่วงนะ
ก็ ก็โชคกำลังหาความรู้จากโลกโซเชียล
หาความรู้หรือเปิดดูเล่นๆแบบไร้สาระบันเทิงไปเรื่อยเปื่อยนะ
เพื่อเพิ่มเติมความรู้สิครับ
แต่ยายว่าเราวางมือถือเงยหน้าคุยกันสนุกกว่านะคะ
วางปุ๊บก็หลุดโลกตกข่าวเลยนะครับยายแจ๋ว
แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ทุกวินาทีเราต้องติดตามข่าวเสมอค่ะคุณยาย
ชอบ
มากโอ้ยอันนี้ตลกอ่ะ
อันนี้ก็ดีนะ
ทำไมโลกนี้จึงโหดร้ายแบบนี้เนี่ยเอาน้องหมาไปทิ้งแบบนั้นได้ยังไง เขาก็ไม่ได้กินนะ ว้าย
โลกมนุษย์วุ่นวาย
แบตหมดเลย จำไม จำไม
โอ้จดไว้นะ
จำไม
ใช่ใช่ดีเป็น
จำไมเริ่มเข้าใจแล้วครับ
ยาย
โอ้ดีมาก
ยาย
ดีดีดี
นักวิทยาศาสตร์ก็
ยายครับ
กันนะครับ
ยายมีขนมไหมยายครับโชคหิว
ยายแจ๋วค่ะ
ยายแจ๋วครับจำไมทำไมไม่สนใจเราเลยเนี่ย
เป็นไงล่ะหนูจุนโชค เวลาไม่มีใครสนใจกลับ รู้สึกยังไงบ้างนะ
เรา
เข้าใจแล้ว
โอ้เอางี้นะยายมีอะไรสนุกสนุกให้พวกเราลองทำกัน เอาละเอามือประสานไว้ที่หน้าตักแล้วค่อยๆหลับตาหายใจเข้าหายใจออกพุทโธ
พุทโธ พุทโธ
ทำไมหนูจุนรู้สึกผ่อนคลายมากๆคะเนี่ย
จริง ตัวเบาๆโล่งๆไม่หงุดหงิดเลย
มันเป็นการทำสมาธิ
สมาธิ
ใช่แล้วจ้ะการทำสมาธิช่วยให้อารมณ์เราดีขึ้นมีสติมีสมาธิทำให้ไม่หงุดหงิดเอาแต่ใจ เด็กๆคะอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาไม่สนใจคนรอบข้าง เราอยู่ในโลกโซเชียลในเวลาที่จำเป็นก็พอค่ะ ให้เวลากับคนรอบข้าง ลองใช้ความพยายามและสมาธิให้มากกว่าที่เป็นอยู่ อย่าอาศัยแต่โลกโซเชียลที่รวดเร็วและสะดวกเกินไป ชีวิตเราจะได้ดีขึ้นค่ะ
ยิ้มยิ้มเอาไว้เถิดยิ้มยิ้มเอาไว้เถิดหน้าบึ้งไปทำไม ควบคุมสติไม่ให้ตะเลิดหน้าบึ้งไม่ดีนะเธอ ยิ้มยิ้มเอาไว้เถิดยิ้มยิ้มเอาไว้เถิดหน้าบึ้งไปทำไม ควบคุมสติไม่ให้ตะเลิดหน้าบึ้งไม่ดีนะเธอ
อารมณ์เป็นเหมือนหน้า ตาของใบหน้าน่ารักน่ารัก ทุกคนต่างอยากรู้จักถ้าหนูน่ารัก smiley smiley ทุกครั้งที่ไม่พอใจจำเอาไว้ smiley คำนี้ ระวัง angry ไม่ดี ระวังให้ดี smiley เร็วพลัน
ยิ้มยิ้มเอาไว้เถิด ยิ้มยิ้มเอาไว้เถิด หน้าบึ้งไปทำไม ควบคุมสติไม่ให้ตะเลิด หน้าบึ้งไม่ดีนะเธอ